เลยไปที่ไหนต่อ
ต้องเลเวลต้องไปเลเวลถ้าไม่อยากเล่นรวยๆอ่ะ
อ๋อรวย
ก็ผ่านโรงพยาบาลเราผ่านเราผ่าน
ไปดูสอนอดูสอนอเผื่อเขาไม่ทำงานกันตลอด
แต่ว่าถ้าเราไปเป็นตำรวจเราก็ได้เงินเยอะนะตี
ใช่เราได้ paycheck นะ เรามีฝีมือนะ
แล้วเราก็ตั้งด่านเราไม่ดีว่ะเหรอ
ใช่
เป็นตอนนี้มันจะมีอะไรให้ทำป่ะพี่ตอนเนี้ยไม่น่ามี
นะมันตีกันเต็มนะ
ไม่แต่มึงก็ตั้งด่านปรับความเร็วได้ศาสตร์คนละหมื่นเนี่ยมันก็จ่ายแล้วไอ้เหี้ย
ใครจะรับเราตอนนี้ลงไม่มีไม่น่ามีใครอยู่ ไม่น่ามีใครอยู่
เว้ยมึงล้างไอ้เหี้ย
ตั้งเองเลยไม่เราตั้งเองเลยไหม โลกมันจะไม่ได้
ตั้งที่อะไรมึงดูการแต่งตัวของมึงก็เสีย
ไม่บอกเขาเบรกเบรกเนี่ยเหรอเบรกเบรกครับคุณขับไปเนี่ยเบรกเบรก ผมเป็นลูกเสือสำรองไงเหรอดูสีผมสีเกมคุณเป็นลูกเสือผมเป็นลูกเสือครับผมต้องเป็นพลเมืองดีอย่างเงี้ยเหรอ อย่าเป็นยาอ่อนเด้อไอ้สัตว์
นี่ไงบอกนี่ไงบอกพี่ นี่บอกนี่โอ้ยเฮียพี่แก๊ง ถามว่าเขาเล่นเปล่านี่บอก
ไม่รู้พี่ตีสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีโอ้ยไอ้เหี้ยมึงขับแท็กเลยเหรอ มึงมีแท็กจากไหนอ่ะ
มีคนมาช่วยผมครับลุง เขา
หมอครับ สนใจจะเล่นอะไรไหมครับ
สนใจเดิมพันไหมครับทายหมวก แทง 1,000 แทง 1,000 ได้ 5,000 แทง 1,000 ได้ 5,000 แทง
อันนี้
10,000ได้ 50,000 ไม่หลอกไม่หลอกทายสีหมวกไม่หลอก
ถ้าได้ก็ได้เยอะ
นะอย่างเงี้ยพอนั่งปุ๊บถ้าคุณทายสีหมวกได้เนี่ย สีดำลายดำด้านฟ้าม่วง แทง 1,000 ได้ 5,000 แทงหมื่นได้ 50,000 เอาไหมลองไหมลองไหมสัก 5,000
แทง 1,000 แทง 1,000 ลองก่อน
โอนมาครับโอนมาครับเลข575ครับ575ต้องโอนก่อนเท่านั้นครับ
แทงกับอะไรเนี่ยแทงกับอะไร
แทงกะอะไรคือก็แทงกับทายสีหมวกไง เดี๋ยวผมให้
สีหมวกพี่ทายสีหมวก
คุยคืนมันจะสุ่มรถเองก็ได้ใช่
ใหญ่แล้วพี่ผมว่าอะไรใหญ่มาแล้ว
ผมแทงสีหมวกสีเหลืองเท่าไหร่สีเหลือง 5,000
1,000
5,000 ได้ 50,000
สีเหลือง 5,000 ครับ
คูณ5ได้ 25,000
เฮ้ยเชี่ยมอง
มาครับ
เข้ามาเลย
1,000ก็ต้องเลือกสีใช่ไหม
ใช่ครับเลือกสีแทง 1,000 ก็
เอาตังค์
เลขอะไรนะครับเลขอะไรนะ
172 172
สีม่วงเขียวขาว ดำด้านดำลายไอ้ดำล้วนนะครับประมาณนี้
โอ้เยอะจัง
ก็แทงถ้า
เลขอะไรนะเลขอะไรนะ
เลข575 575ครับ575
ลองก่อนได้ไหมครับพี่ตีลองก่อนทีมได้ไหม
ไม่เดี๋ยวดูก็ได้ครับไม่ต้องรอโอเค 5,000
สีเหลือง 5,000 ครับ
เหลือง 5,000
เหลืองดำ 5,000
เหลือง 5,000 ได้สีเดียวได้สีเดียวแทงได้สีเดียว
นั่นแหละครับสีเหลืองสีเหลือง
ไอโอนตัง575ไปให้ 1,000ให้โอนให้ใครอ่ะ
หมื่นหนึ่ง
ได้ไงให้วัวไง
สีดำหมื่น
สีดำ 10,000ดำมันมีดำล้วนกับดำลาย
เพราะว่าในบัญชีมันไม่มี
ไม่เห็นมีชื่อเลยครับ
มี
ดำลายครับ
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเงินเข้าแล้ว
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
เดี๋ยวรอพี่ชายคนนี้ก่อนโอเค10,000เอาดำดำอะไรครับมันมีดำล้วนกับดำลาย
เอาดำลายครับ
ดำลายแล้วพี่เอาสีอะไร
ตรงไหนเนี่ยตรงไหน
พี่เอาสีอะไร
มีสีอะไรบ้างนะ
คือยังไงอะพี่ตีงง
ก็มีดำล้วนดำลาย ม่วงขาวฟ้า เหลืองส้ม
แทงเป็นลายได้ไหมพี่
แดงแดง
ม่วง
ม่วงอ่ะพี่เอาม่วงนะมีม่วงมีเหลืองมีดำลายเอาแค่นี้ก่อนเอาทีละสามคนก่อนอ่ะผมนั่งนะจุกอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวผมนั่งนะออกสีไหนก็ได้สีนั้นเลยครับถ้าออกสีที่พี่ไทยก็ได้สีที่พี่ไทยออกดำล้วนโอ้
แม่พี่
น่าเสียดายน่าเสียดาย
รอบหน้ามี
น่าเสียดายรอบหน้ามีรอบใหม่รอบใหม่
เหมือน
รอบใหม่
เหมือนพวกมิจฉาชีพอ่ะ
ไม่ใช่
ถ้ามาหาหลอกคนแถวโรงพยาบาลอ่ะ
คุณฟังไม่ฟังถ้าคุณทายถูกผมจ่ายให้คูณ5นะคูณ5นะแทงหมื่นได้50,000แทงแสนได้500,000
งั้นไม่ฟังผมขอก่อนผมรายใหญ่
ได้ทีละสามคน
ทีละพันได้ไหมพี่ตี
ได้
แทงทีละพันได้ไหมพี่
ทีละพันก็ได้ครับทีละพันก็ได้
575ใช่ไหม
เพื่อนอะไร
575 575
เดี๋ยวกูขอก่อนทีนึง
สีฟ้ารอบนี้สีฟ้า
อ่ะ1,000นี่เอาแทงอะไรครับ
ผมเอาเหลืองผมเอาเหลือง
1,000เหลืองใช่ไหม1,000เหลืองอ่ะเหลืองลาย
ผมม่วงเหมือนเดิม
ไม่อั้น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 
เลขอะไร
ไอชิด
575
ไอชิดจะแทงชิดกูขอแทงงั้นผมเอาเขียว100,000
อ่ะได้ผมมีตังค์
เขียวป่ะ
มีเขียวเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เขียวมันเป็นขาวขาวเขียวอ่ะเรานับเป็นเขียวก็ได้
ผมเอาด้วย100,000ผมเอาด้วย100,000
โอนมาครับ575ต้องโอนก่อนต้องโอนก่อนไม่มี
โอนไปแล้วโอนไปแล้วโอนไป
575 575ใช่อุ้ยเชียดคุณเอาเขียวเขียวขาวสองคนเลยเหรอ
ผมโอนละผมโอนละ
เอาเหมือนบอลครับ
โอเค
แทงเยอะอย่างนี้ผมว่าไม่ถูกแทงเยอะอย่างนี้ผมว่าไม่ถูก
ชัวร์เขียวขาวนะลุ้นเลยนะเขียวขาวเขียวขาวเขียวขาวเขียวไม่ได้ครับไม่ได้
เฮ้ยอ้าว
ไม่ได้ โอ้มึงไงเหี้ยออกเขียวขาวไอ้สัตว์
เขาตาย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 
ไม่รู้นะไม่รู้เรื่อง
รู้ได้ไง
เรื่อง
รู้ได้ไง
คนชวนคนชวน
รู้ได้ไงลงผมใกล้ผมใกล้ลงไอ้ชิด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 ลง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องมา
พ่อมึงออกเขียวขาวไอ้สัตว์กูอยู่ยังไงเลยไอ้เหี้ยชีวิตกูจะอยู่ยังไงเลยไอ้สัตว์ เว้ยเหอะไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวคุณตีคุณบิดนะคุณบิดนะ
คือโอนก่อน
เราได้ M หนึ่งดิ
โอ้ยพี่คูณ5 M หนึ่งพี่ โอ้ยลาปากละมึงทีนี้ เฮ้ย M หนึ่ง
เว้ยเหอะไอ้สัตว์
อันนี้ชุบได้เลยหรือเปล่าครับ
ชุบเลยครับชุบเลยชุบเลย
เลยครับจุดเลยครับ
ข่วยมันทายสีถูกอ่ะ
คือพี่ไม่จ่ายไม่ได้
โอ้ยไงกินไงมันหอมมาก
ได้อ่ะพี่
เฮ้ยเอ็มหนึ่งเว้ย
อ๋อโอเคครับคุณลูกค้า เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะจ่ายเป็นเช็คให้นะครับผมพอดีว่าทางเรา <laughs> ทางเรา
อะไรอ่ะ
มีเป็นเช็ค
เช็คอะไร
เป็นเช็คเงินสดครับเป็นเช็คเงินสดไปกดได้ที่ธนาคารโอเคไหมถ้าเราจะมีเป็นเช็คเงินสดให้
ไม่ ไม่เอาไม่เอา
คุณเลขอะไรคุณเลขอะไร
ไม่เอาครับ
คุณเลขอะไรเลขอะไร
ผมเลข878
เป็นรูปีชัวร์เลยบอลพูดว่าเป็นรูปีไหม
ไม่ให้จริงให้จริงคือเราต้องบอกก่อนว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราเพิ่งเปิดอันนี้เป็นช่วงทดลองสินค้า
เขาขึ้นเงินมา200,000
มาช่วงทดลองสินค้าก็แบ่งอ่ะคุณ
ได้ไง
ก็หมายถึงว่าที่คุณแทงมาเนี่ยอยากให้
เอา พี่ติเล็กพี่ติเล็กอะไรพี่ติเล็กอะไรพี่ติเล็กอะไร
อยากให้คุณรู้ว่ามันเล่นอย่างนี้ไง ให้ลองเฉยๆไง
พี่ติเล็กอะไร
575ครับ575 575 575คือเราอยากให้คุณรู้ไงครับว่าเราเล่นกันแบบนี้เฮ้ย
อันนี้ผมให้
เอาดี
เพราะตอนผมโดนแบนมาพี่ให้ผมเท่านี้ ผมก็ให้พี่เท่านี้
ๆเอาดีๆบอลน้องชาย
เออให้จริงพี่เอาไปลงทุนเลย
เอาดีๆไอ้เหี้ย
เออเอาไปเลยไปลงทุนเลย
รู้
พี่ได้
ลุงมองลุงมองหน้ามึงอ่ะลุงให้บ้านไป30M อ่ะบอล
ช่วยเขาได้แค่
ลุงมองหน้ามึงอะตอนนี้
ผมมีแค่เนี้ยผมเดินตัว
ลุงมองหน้ามึงอะ
พี่ไหวพี่ไหวก็แล้วแหละพี่ไหวพี่ไหวชิวพี่ไหวชิวพี่ไหว
กูได้เท่าไหร่กูได้เท่าไหร่กูได้เท่าไหร่
5 ล้านครับลุง
5 ล้าน
เหี้ย ตอนชีวิตพวกกูได้อะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคนเรามาดูกันตรงนี้เว้ยไอ้เหี้ยตอนพวกกูล้มอะใครซ้ำแค่นั้นแหละ
ลุงผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมเดี๋ยวผมให้ค่าถ่ายรูป
อันนี้ผมให้เพราะว่าพี่ตีเขาให้ผมตอน
เดี๋ยวผมให้ค่าถ่ายรูป
ได้ ได้ครับได้ครับได้ครับ
บอลถ่ายรูปบอล
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปด้วย
มึงว่าไงไปไกลไปไกลตีนไอ้สัตว์ไปไกลตีน
พี่ติพี่
คิดถ่ายรูปพี่คิด
ครับว่าไง
กลัว500,000บอล500,000บอ
ไอพี่ติไปเรียนลูกเสือที่ไหนมาพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยจุก
เปิดผมหาเบอร์พี่แบบ
เปิดบอลไอ้สัตว์
ผมไม่ได้ถ่ายลงทวิต
เอาไปเลยสูตรขาวไอ้เหี้ย
อ้าว
มึงเหมาะสมสุดแล้ว เออมึงเอาไปเลย กูพูดแล้วไม่คืนคำไอ้สัตว์
เอาพี่เฟิร์สเยี่ยหวานเจี๊ยบพี่อย่างนี้
ไม่ได้ลงทวิตนะไม่ได้ลงทวิตนะ เพราะว่าผมไม่ทวิต
ลุงเปล่าเลยครับ
172ครับ172ครับ
เว้ยน้ำตาจะไหลว่าไอ้เหี้ยน้องวัวให้ payback คืนว่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกู
พี่เอาไปเปิดโต๊ะบอลพี่เกิดแน่
เออกูเปิดโต๊ะบอล
โอ้ยเหี้ยก่อนหน่อยดิ
ค่าถ่ายรูปไหมลุง
เฮ้ยกูตีหัวเนี่ยมึงให้กูบ้างดิกูเสีย2,000
เอามาผมเอาพี่เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ก่อนก่อนก่อน
ไม่เดี๋ยวกูให้บอลเดี๋ยวกูให้เองเดี๋ยวบอล
ไอ้เหี้ย
เอาไป500พอไอ้สัตว์ไปไกลตี
เดี๋ยวเลขอะไรเดี๋ยวเลขอะไร
588ให้กูตั้งตัวน้อย
ไปเราไปดีกว่าไปพี่เอาไปเปิดโต๊ะบอลไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรเข้าใจครับลุง
เปิดโต๊ะบอล
นี่แหละไอ้เหี้ยเรียวโนเลียไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เรียวโนเลียตีสมาคมเรียวโนเลีย
ไอ้เหี้ยกูจะไม่จำกูจะไม่ลืมเลย
ของจริงพี่
ไอ้เหี้ย
ของจริง
พี่บอกอะไรนะจะไม่จำเหรอพี่
ไอ้เดี๋ยวกูจะไม่ลืมเลย
จะไม่ลืม
แต่กูว่าช่วยมันจริงๆอะกูไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะ ตอนที่กูช่วยมันอะกูมีอะ ไอสัตว์โต๊ะบอลลุงโต๊ะบอลกลับมาแล้วโต๊ะบอลกลับมาแล้ว
ตีกูได้3 ล้านตี ตีกูได้3 ล้าน
โอ้โหลุงสบาย